สวัสดีครับ ก็ วันนี้อ่า เดี๋ยวจะมา <coughs> แกะแกะท้ายให้ดูนะครับท้ายที่แต่งมานะ ว่าเขาทำกันยังไงเผื่ออ่าเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ ทำกันบ้างนะครับ แบบอาจจะเออลองทำคนเดียวบ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเรื่องของเบาะนะ ถ้าเป็นเบาะเนี่ยต้องอาจจะต้องไปที่ร้านนะครับ เบาะตัวนี้นะ อาจจะต้องไปที่ร้านทำเพราะมันต้องอ่า ยิงโฟมแล้วก็ หุ้มเบาะหุ้มอะไรเนี่ยอาจจะเกินความสามารถ นะฮะก็ เดี๋ยวผมแกะเบาะไปปึ๊บ โอเคเบาะออกแล้วนะครับผมนี่ของผม เดี๋ยวให้ดูเบาะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ของผมเนี่ยตอนนี้คือ อ่าผมไม่ได้ทำตัวล็อกไว้นะกุญแจก็ไม่ได้ใส่เดี๋ยวมีแนวทางที่จะทำอยู่คือแนวนี้ผมใช้แค่น็อตใส่นะครับก็ดูนี่ ผมมาเจาะมันจะมีเจาะรูตรงนี้นะก็แค่ใส่แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวล็อกของกุญแจของตัวเดิมเนี่ยมาใส่ตรงนี้อยู่ มาใส่ใต้ตรงนี้ นะครับ แล้วเพื่อให้มันได้ล็อกได้นะแต่ตอนนี้คือล็อกไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ บอกไว้ก่อนนะเผื่อใครจะมาขโมยนะ <laughs> เราเล่นเราเล่นอันนี้ไม่มีกุญแจนะครับคืออยากจะใส่ก็อยากจะยกก็ยกไปเลยนี่เลยตัวนี้นะตัวเบาะมันนะ นี่ถ้าอยากจะยกก็ยกออกนี่ โอเค พอดีวันนี้ว่างๆครับพอดีวันนี้มา เปลี่ยนสายคลัตช์นะครับไส้ในสายคลัตช์เปลี่ยนคนเดียวนะครับใช้งบอ่ายี่สิบบาทนะทำคนเดียว ก็ใช้ได้ก็ใช้ได้นานอยู่นะก็ประมาณพันสองพันกิโลอยู่ แล้วแต่การใช้อีกทีแต่ว่าของผมเนี่ยจะมี อ่ามีสำรองผมมีซื้อสำรองมาอยู่แล้วแล้วก็อะไหล่ก็ไว้ใต้เบาะนี่เลยเวลา ขี่ไปออกทริปไปอะไรยังไงเวลามันขาดเวลาไอ้ตัวนี้มันขาดเนี่ยผมก็เปลี่ยนเลยรถเปลี่ยนอะไรเงี้ย แต่พอดีวันนี้ เช็คเช็คดูครับสายมันเริ่มไม่ไหวก็เลยเปลี่ยนไว้ก่อน ยี่สิบบาทครับใช้ได้ใช้ได้ ก็เดี๋ยวมาดูกัน จริงๆตัวนี้ไม่มีอะไรมากผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ผมซื้อมามือสองเนาะผมไม่แน่ใจว่าตัวล็อกของแบตเนี่ย ตัวตัวยึดแบตเนี่ยไม่รู้ว่ามันใช่แบบนี้หรือเปล่า ของเดิมมันนะ หมายถึงของเดิมไม่รู้ว่ามันใช่แบบนี้หรือเปล่าแต่นี่คือผมสั่งผมซื้อมา เนี่ยเขาทำให้ ก็ตัวเนี้ย ตัวยึดแบตเนี่ยถ้าเพื่อนเพื่อนดูดีๆนะครับ มันจะยึดตรงนี้ยาวมานี่นะถึงใต้ท้องนี่เลยเห็นไหมตัวนี้เป็นตัวยึดแบตนะ ไม่รู้ว่าของเดิมมันปิดอย่างนี้หรือเปล่าแล้วผมไม่แน่ใจไง นี่โอเคเดี๋ยวต้องขันน็อตเบอร์สิบออกก่อน ตัวนี้ผมยึดน็อตสองตัวเดี๋ยวแกะให้ดู หาที่วางก่อนเดี๋ยวแกะ
ตัวแต่เขามาโค้งคนกูดูแล้วว่ามันเงี้ยปลาใคร มันจะมันมันใครใครล้วน
โอเคผมออกเรียบร้อยนะ ตรงนี้มันยึดน็อตนี่ <laughs> เดี๋ยวกัน อันนี้ข้อต่อโซ่ เตรียมไว้อะไรไว้ซ่อม โอเคดูนะครับ ก็นี่เองง่ายๆทุกคน ตัวเนี้ยทำเป็นแผ่นเนี่ยแผ่น อ่าสแตนเลสนะแผ่นสแตนเลส หนา กี่มิลประมาณมิลมิลกว่าๆนี่แหละ นะครับ ก็ยึดน็อตสองตัวเอง จะมีตรงนี้ นี่หนึ่งตัวนะ น็อตตรงนี้ อีกหนึ่งตัว โอเคแค่นั้นเอง แล้วเนี่ยแล้วก็ดึงขึ้นเลย คือที่ผมทำเนี่ย เห็นไหมตรงนี้จะเป็น ที่ผมบอกตอนแรกอะไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัว ตัวล็อกล็อกแบตมันเนาะ ตัวยึดแบตมันเนี่ย ก็จะมีมุมตรงนี้อยู่ ผมก็แค่เอาตัวเนี้ย ใส่แค่นี้เอง ข้างล่าง เห็นไหม ใส่แค่นี้เอง แล้วก็ดึงออกแค่นี้เอง น็อตก็ไม่ต้องเจาะอะไรมาก ก็มีแค่สองตัวเนี่ย นะครับผม ตัวนี้อาจจะต้องทำเพิ่มนะ เชื่อมเอา เอาใช้ ติดเชื่อมเชื่อมเอานะครับผม ก็โครงเดิมก็อย่างนี้เลย มาเดิมๆอย่างนี้เลย ผมเหมือนโล่งๆ ผมตัดโค้งเนี่ยที่ตัดคือตรงนี้ จะมีรอยเชื่อมตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ แล้วก็จะทำให้มันยื่นมาประมาณครึ่งเบาะ ไอ้ครึ่งเบาะไม่ใช่ ครึ่งล้อนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ตัวเนี้ย เดี๋ยวให้ดูดีๆ ตัวเนี้ยโครงจะมาถึงนี่ ถึงนี่นะครับ แล้วก็ตัดไปเลย ตัดนะครับ อันนี้โครงเดิมของมันนะ โครงเดิมของมัน มีตรงเนี้ยเพิ่ม คือตัวเนี้ยใส่ตัว U ครับ เป็นเหล็กโครงตัว U แล้วข้างในเนี่ยเอาเหล็ก อ่า เหล็กเอาไว้คือสอดเข้าไปนะครับ เอาเหล็ก เหล็ก เหล็กยาวเลยสอดเข้าไป สอดเข้าไป แล้วก็ตัว U ใส่นะครับ แล้วก็เชื่อม จากนั้นค่อยมาดูตัว เนี่ยตัวนี้กัน ไฟท้าย เนี่ย ตัวไฟท้าย ไฟท้ายคือนี่เราเชื่อมเองนะครับ นี่เชื่อมติดเอง แค่นี้เอง คือโครงเนี้ย อันเนี้ยของใหม่ ส่วนนี้ของเดิมหมดเลย ไม่ได้ยุ่งอะไร โอเค แค่นี้เอง ง่ายๆครับ ตัวนี้ทำตัวยึดอย่างนี้ สำหรับบางคนที่ไม่อยากจะทำแบบนี้ก็คือใส่ตัว U เชื่อมอย่างนี้มายาวเลยใช่ไหมครับ เนี่ย ทุกคนดู อันนี้ก็ตัว U ตัว U ยาวมาอย่างนี้เลย ยาวแล้วก็บางคนอาจจะใส่เป็นไฟท้ายที่แบบ เป็นตัวยาวอ่ะ เป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ ที่เป็นตัวยาวอย่างนี้นะ โอเค ถ้าสมมติว่าใครทำเป็นเป็นแบบ ตัว U เชื่อมเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ เชื่อมปุ๊บตรงนี้ก็หาอะไรปิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง แล้วก็ ใส่เป็นไฟท้ายที่ไปปิดเป็นตัวยาว ก็จบ จะไม่เรื่องมาก แต่ของผมนี่คือผมทำเป็นตัวอย่างนี้ ผมซื้อกล่องมาอย่างนี้ไง ก็เลยต้องตัดตรงนี้แล้วก็ปิดนี่เชื่อมปิดนี่อีกนะ สำหรับใครบางคนที่มี ตู้เชื่อมเองก็จะสบายหน่อย ทำง่าย ตู้เชื่อม อ่า ตู้เชื่อมหินเจียตัดเหล็กพวกเนี้ยนะครับ มีแค่นี้ก็พอๆแล้วน่าใช้ได้อยู่น่าทำได้นะครับ แค่นี้เอง โอเค จะอ่าเดี๋ยวส่วนส่วนมากแล้วก็เดี๋ยวจะดูแผ่น ระยะแผ่นก็จะประมาณนี้เลย นี่อันนี้จะเลอะๆหน่อยเพิ่งแกะครับ เห็นไหม เป็นเหล็ก แล้วก็มาดัดมาตัดมาตัดตัดตัดแล้วก็ดัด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 ให้มันเข้ากับตัวนี้แล้วก็ยึดน็อตกันนั่นเองนะครับง่ายมาก ไม่ยาวด้วยนี่สั้นๆเอง นะครับนี่ก็พ่นสีก็สีถลอกละเริ่มถลอกละเดี๋ยวว่าจะทำสีใหม่อยู่ตัวนี้นะ โอเคจบก็ไม่มีอะไรละ แค่นี้เองสำหรับไฟฉายอ่ะเดี๋ยวให้ดูไฟ ของผมไฟตัวนี้ผม นี่ โอเคเห็นไหม มันจะกระพริบอย่างนี้นะครับคือ ของผมเนี่ย delay มันไม่เข้ากันครับ จริงๆผมตรงนี้จะมีไฟเลี้ยวด้วยตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแต่ผมเนี่ยไฟเลี้ยวต่อไม่ได้เพราะว่า delay มันไม่เข้ากัน มันมันไม่ได้นะครับ ก็เลยไฟไฟเลี้ยวไม่ได้ใช้เลยใช้กับตัวนี้กับตัวนี้ บางคนว่ากลัวไม่เห็นอ่ะไกลๆหน่อยก็ได้ มันก็ยังเห็นนะ นี่ เห็นไหม ก็น่าจะเห็นเนาะ อ่าเดี๋ยวผมแล้วตอนเนี้ยไอไฟเลี้ยวเนี่ยผมผมมาต่อกับเป็นไฟเบรก เพิ่มเอาคือให้มันเห็นชัดขึ้นมานิดนึงนะครับ ไฟเลี้ยวของตัวตัวไฟกล่องนี้นะตัวนี้นะ เพราะจริงๆเนี่ยผมมีไฟเลี้ยวของของผมอยู่เอามาแยกเองไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดู ตอนเนี้ย อันนี้เป็นไฟ ตอนนี้เริ่มช็อตละ สำหรับตรงนี้เดี๋ยวผม ต้องทำเบรก โอเคเนี่ยเวลากำเบรกก็จะกระพริบ มันจะกระพริบอย่างนี้เลย สำหรับไฟเลี้ยวตรงนี้นะเพื่อให้มันเห็นเห็นเห็นชัดขึ้นมานิดนึงแค่นั้นเองเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะ มีไว้แต่ไม่ได้ใช้ผมก็เลยเชื่อมเอาไง มาต่อไฟคนเดียว โอเคก็โดยรวมพอประมาณครับเท่านี้ก่อน วันนี้เช็ครถครับ <laughs> เช็ครถโอเคลืมลืมลืมไปลืมไปเดี๋ยวจะ พูดถึงเรื่องเบาะบ้าง เรื่องเบาะ สำหรับ ใครที่อยากทำเอาเป็นแนวทางนะครับผมเอาเป็นแนวทางนะ ก็อย่างนี้เลยอันตัวเนี้ยผมผมสั่งทำใหม่นะครับ เพราะอันนี้ให้ช่างเขาตีเหมาไง ก็ ตรงนี้จะเป็นสแตนเลสเหมือนกันเหล็กสแตนเลสเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่าสแตนเลสหรือว่าอลูมิเนียมนะน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะอลูมิเนียมครับอลูมิเนียมตรงนี้นะนี่ไง ก็เชื่อม อันนี้ก็ต้องจ้างช่างเขาทำเอาไปไอ เอาไปลอกกันดู ให้ช่างเขาไปเทียบไปเทียบแล้วก็ ยิงโฟมยิงอะไรนะครับ ก็เป็นทำเป็นแนะนำเนาะแนะนำใครที่อยากจะทำเบาะแบบนี้นะครับแนะนำอย่าทำลายอย่างนี้นะ อย่าทำลายอย่างนี้เหมือนผมนะ เพราะว่ามีปัญหาละผมทำมาแล้วก็เวลาโดนฝนน้ำจะซึมเข้าไปใต้นี่ครับซึมแล้วทีนี้ซึมปุ๊บอันนี้มันเป็นเหล็กไงเนื้อข้างในมันเป็นเหล็กพอเป็นเหล็กเป็นเป็นเหล็กเป็นอ่าอลูมิเนียมพวกเนี้ย มันจะเป็นขี้เกลือเวลาโดนน้ำเห็นไหมครับเนี่ยขี้เกลือ เนี่ยแหละปัญหาอย่าง ถ้าทำก็คือแนะนำว่าทำทำโล้นโล้นไปเลยปิดเลยอย่าให้น้ำเข้าได้อย่างเงี้ย หรือถ้าใครบางคนที่อยากจะเอาเบาะเดิมเบาะเดิมไปทำก็ได้นะครับ เบาะเดิมเอาไปทำก็ได้แต่เขาจะตัด ทำได้เหมือนกันนะ สำหรับเบาะเดิมนะเอาไปทำได้เขาจะไปเชื่อมพลาสติกเชื่อมอะไรก็อันนี้ก็จะหมดปัญหาไปหมดปัญหาสำหรับอ่าขี้เกลือเรื่องนี้นะ จะหมดปัญหาเรื่องนี้ไปเลยคือทำแบบนี้ก็ได้ถ้าเป็นพลาสติกแต่ตอนนี้คือเป็นเหล็กก็เลยทำไม่ได้นะครับ โอเค โดยรวมประมาณนี้ ถ้าของเดิมอ่ะจริงๆของผมเนี่ยถ้าเป็นเหล็กเดี๋ยวผมว่าจะย้ายจะเปลี่ยนตัวนี้อยู่จะเอาของเดิมตัวล็อกของเดิมมาใส่นะครับตัวนี้เป็นแค่น็อต นะเป็นแค่น็อตแล้วก็ปล่อยไว้แค่นั้นเฉยๆ ผมใส่แล้วก็หมุนแค่นั้นเอง ขันขันขันน็อตเบอร์สิบใส่นะ นะครับก็ แนะนำเนาะแนะนำจริงๆถ้าใครจะทำจริงๆผมก็แนะนำให้ไปร้านนะครับหรือว่าถ้าใคร อยู่สายเชียงใหม่นะครับผมเชียงใหม่ก็ ทักมาได้แถวเชียงใหม่เดี๋ยวผมแนะนำร้านให้นะครับผมก็เป็นร้านอ่านี่เลย อ่า อ่าอะไรนะเจมเจมคัสตอมไบค์นะครับผมผมไปทำร้านเนี้ยแหละ สำหรับใครที่อยู่สายสายเชียงใหม่เนาะ ก็มีงบสักประมาณ หมื่นกลางๆถึงต้นๆครับประมาณนั้นแหละ นะถ้าไม่มีท่อไม่มีอะไรก็มันก็ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่นะ ครับก็ถ้าเอายิ่งเอาเบาะเบาะเดิมเราไปทำเนี่ยจะประหยัดมากจะประหยัดกว่าที่เลยอันนี้คือผมทำสร้างใหม่ไงก็เลยใช้งบเยอะไปหน่อยแต่ถ้าใครสมมติว่าเอาของเดิมไปเนี่ยเอาของเดิมไปตัดเอาไปทำเบาะนะ ก็อาจจะประหยัดขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็งบก็ ต้นๆแหละประมาณนั้นแหละนะก็สำหรับใครที่อยากทำจริงๆก็เดี๋ยวแนะนำให้ได้นะครับแนะนำให้ได้ทักมาได้นะครับ โอเคขอบคุณครับ